ไฟล์แล้วทำการเพิ่มไฟล์ pdf ที่เราต้องการแปลง หรือจะใช้วิธีการลากไฟล์มาวางไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการแปลงไฟล์รูปภาพที่เป็นไฟล์ pdf แล้วแปลงให้เป็นไฟล์รูปภาพนามสกุล jpg สำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหานี้อยู่สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ในขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเปิดเว็บเบราว์เซอร์ ผมจะใช้เป็น Google Chrome ในช่อง ยู อาร์ แอล ให้พิมพ์คำว่า pdfcandy ให้คลิกเลือกเว็บไซต์ pdfcandy ซึ่งลิงก์จะมีคำว่า สี่สิบเจ็ด เครื่องมือตามคลิป ในหน้าแรกของหน้าเว็บ ด้านซ้ายมือจะมีคำว่าเพิ่มไฟล์ ให้เราคลิกเลือกที่เพิ่มไฟล์ แล้วทำการเพิ่มไฟล์ pdf ที่เราต้องการแปลง หรือจะใช้วิธีการลากไฟล์มาวางไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ รออัปโหลดสักครู่ เมื่อหน้าเว็บแสดงรูปภาพของเราแล้ว ให้มาดูตรงด้านขวามือ ให้เราคลิกเลือกเป็น jpg ระบบจะทำการแปลงไฟล์สักครู่ เมื่อไฟล์ถูกแปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราคลิกที่คำว่าดาวน์โหลดไฟล์ รอดาวน์โหลดสักครู่ เราก็จะได้ไฟล์รูปภาพจากไฟล์ pdf เป็นไฟล์ jpg เสร็จสิ้นขั้นตอนการแปลงไฟล์ ก่อนจากกันไปถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ และฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ